ดีค่ะพี่น้องเขารุ่นแรกพี่น้องกำลังงาม รุ่นแรกที่เหลือจากน้ำท่วมจ้ะ หอยกิน อันนี้รุ่นที่สองจ้ากำลังขึ้นนี่รุ่นที่สอง เป็นแต่ได้กินป่ะจ้ะพี่น้องเห็นอันเขียวๆรุ่นแรกได้จ้ะ อันแบบนี้รุ่นที่สองจ้ะพี่น้อง อันนี้สูบน้ำสูบน้ำใส่จ้ะคนก็เลยดีดขึ้นมาสดชื่น แต่ก็ยังไม่แน่นจ้ะพี่น้องยังไม่ยังไม่ใหญ่เนาะยังไม่ใหญ่ ธรรมชาติไม่ลงโทษก็จะได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าฝนไม่ตกหนักหอยไม่กิน น้ำไม่ท่วมจ้ะพี่น้อง ไอ้ เป็นจังใดพี่น้อง <laughs> ป้ามานั่งรุ่นซุมือได้จ้ะมานั่งเฝ้าทุกวันทุกวันไล่นกมั่ง ลุ้นให้เขาโต อันนี้ไม่โดนน้ำ ครอบคลุมสถานการณ์